สวัสดีครับนี่คือเราช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่ก็มาเยี่ยมอาการ ไม่สบายของพลายสักใบครับผม ตอนนี้ก็ออกเดินมามัดไว้ที่ป่านะครับ ใกล้โรงพยาบาลนะครับ นี่ครับโรงพยาบาล ห่างกันประมาณ100 เมตรนะครับผม ตอนนี้ พรานไม้ก็กำลัง สามารถพบพลายครับเพื่อจะทาน้ำมันพืชให้นะครับผม ทาน้ำมันพืชให้นะครับเพราะว่าท้องอืดนะครับผม ตอนเช้าคุณหมอก็ได้ฉีดไปแล้วครับ ฉีดยาไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะทานมันพืชให้นะครับผม ก็จะล็อกคอไว้ก่อนนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับมีควานขัน ควานช้างเราครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไปรู้สึกเลยผ่อนคันออกไปเจียไปรู้สึก ผ่อนคัน
ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับผม
ไปเจียรู้สึกไหม
ก็มาตั้งแต่เมื่อวาน ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็อึยังไม่ออกเลยครับตอนนี้ก็ให้ควานขึ้นไปทาน้ำมันพืชนะครับผม ควานขันนะครับจะเป็นคนขึ้นไป เอา โอ้ควานขันนี่ตัวเบากว่าเพื่อนนะครับเหมือนลิง
นี่เราเนาะ ต้องกูปืนซ้อนหน้ามือ เราเส้นฮะเนี่ย
มันพืชก็จะ แก้การท้องอืดนะครับผม
เราพุ่งไอ้รูเส้น
ใช่แล้ว
แล้วตายเสร็จเลย
อะไรหันตัว
รูเส้นรูเส้น
ไม่ใช่เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเขาไม่สบายนะครับผม จะล็อกคอไว้ครับผม
กันกูเราตั้งบุญฮะบุญก็ลูกเที่ยว
ก็ทาทั้งสองข้างนะครับผม
เครือแต่จ้อล่ะ อะไรนะเครือต้นไม้
ลงมาด้วยนะ
เครือต้นไม้จริง
ลงมาด้วยลงมาด้วย
เรากูปองแล้วกู
ก็อาการก็ ยังไม่ดีขึ้นนะครับผมก็ยังกินหญ้ากินอะไรนะครับผม แต่กินน้ำอยู่ครับ
ปืนซ้อนหน้าตัวเฮียเลย <laughs>
ลง
เอาเลยเดี๋ยวทองเอาเลย พอจี้บนกระสุบนนี่
ไปดันเลยดันเลยพี่ทำยังไง
เฮ้ยกัดกินบอดีเลย เอาจี้ขอบคุณกูดู ใจกู ไปแซงกูเกี่ยว
ขอพรพระครูประกรรมนะครับ ดูแลคุ้มครองครับ ให้พ่อพลายสักใบหายเร็วๆนะครับผม
เนาะ ตาเราไปจับคุยเข้ามาทำไม
ทาน้ำมันเสร็จแล้วก็จะแก้สู้ออกไว้ครับที่ล็อกคอไว้
เอาหรอ
สัตว์รอปุ๊บ
ฮะ
สัตว์อันนี้พูดสัตว์เอ้ยขึ้นเนี่ยขึ้นเหรอ
โอ้ยไอเสื้อซัดได้ไหม
เลยสัตว์คนไหนวะ
ไอเสื้อ สู้บิแกบิ ปืนดิ มาวันเมวะ
เอา
ไปแล้ว
ไอ้ข้อให้บิดเด้อ เอานี่
กูชื่ออะไรเนี่ย กูชื่อ
ตัวพืช
กูชื่ออะไร
นี่สัตว์มาเขาในโก้นี่สัตว์
โมโมโม
โอ้
เฮ้ยยืนเลยไอ้สีทองกินเลย
พอให้ลูกพอให้ลูก
สู้เลย สู้เลยสุดซอยเลย เอาแบบสุดซอยเลยครับ
เฮ้ยเราใจ เราใจตื่นเต้น
ใส่นั่นนี่ใส่นั่นนี่มาเอาไม่ต้องใส่เพราะว่ามันจะแก้ยาก
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้อาการเป็นไงครับ
ก็ยังทรงตัวครับ ทรงตัวก็ว่าเลย
เขายังไม่ดีขึ้นเนาะ
ก็ คือพูดดีถึง ก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ก็ยังดูนิ่งๆอยู่ครับ
นิ่งเลย
ก็ยังดูแบบนิ่งๆอยู่นะครับ
ครับผม
ก็เราก็คือผมนานๆนานๆผมเข้ามาจับทีก็ จะดูแบบเกร็งๆหน่อยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมไม่ได้จับประจำครับ
ใช้ควันประจำเนาะ
ใช่ครับ ก็บางครั้งเขาอาจจะมีแบบ เหมือนจะ ไอเขาเรียกว่ามันจะ ควิดใส่บ้างนิดๆหน่อยๆ
ระแวงระแวง
ระแวงครับระแวงระแวงครับ
ว่ามันใช้ควันตัวจริงเนาะ
ใช่ครับ
เป็นควันสำรองครับผม
สำรอง
ผมมีระแวงมากเป็นธรรมดาครับผม
ก็มันก็ นานๆจับทีครับ
อันนี้ก็อาการเป็นยังไงอื้อออกไหม
คุณหมอ สวน คุณหมอสวน ออกไอ้3 ก้อนครับ
อ๋อส่วนสามก้อน
3 ก้อนแล้วก็ตอนเช้า ตอนเช้าก็3ก้อนเมื่อวาน3ครับเมื่อวานตอนเย็น3
อ๋อ สวนกี่ครั้งแล้วครับผม
2ครับ
สองครั้งแล้ว
2ครั้งแล้ว
วันนี้จะสวนไหมวันนี้
ก็ตอนดึกๆของเมื่อวาน เขาล้วงดู หมอบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าวันนี้ ล้วง ลองล้วงอีกครับก็เจอจริงๆครับ
แล้วตอนเย็น จะ
ตอนเย็นเมื่อวานไม่เจอ
ตอนเย็นวันนี้จะสวนอีกไหมวันนี้
น่าจะสวนอีกครับน่าจะช่วงบ่ายๆนู่นแหละมั้งครับประมาณบ่าย
ครับ
2นู่นแหละ
คุณหมอก็ดูอาการก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ต้องประเมินดูก่อนครับ
ครับ
แต่ตอนนี้คือแกมีอาการ เหนื่อยล้า
เหนื่อยล้าไม่ได้นอนเนาะ
เหนื่อยล้าไม่ได้นอนครับเหนื่อยล้า
แล้วก็กินอาหารไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ น้ำก็กินได้นะครับ
อ๋อกินได้
น้ำกินได้ ก็ถ้าเปรียบก็ประมาณจิบจิบ
อ๋อ
จิบจิบพอแก้กระหาย
ครับ
ครับผม
เพราะว่าคุณหมอให้กินเยอะใช่ไหมหรือยังไง
ครับ
คุณหมอให้กินเยอะหรือยังไงน้ำ
ก็ไม่กล้าให้กินเยอะครับเดี๋ยวกลัวมันจะไอเข้าไป
อ๋อ
กลัวจะจุกจะจุกเสียแน่นอย่างนี้
อ๋อกินเยอะก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ <laughs> อาการก็อย่างที่เห็นแหละครับ
ครับผม
เหมือน
เมื่อวานแล้วก็มาดูครับกลางคืนแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายให้ FC ได้ชมกันนะครับเพราะว่า เขาไลฟ์สดกันเยอะแล้วครับก็ไม่ค่อยได้ถ่าย FC ดูกันครับก็
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับควานหมายขอ
ครับผม
ให้หายเร็วๆนะครับผม
ครับผมครับ
ครับ
กินพี่ทุนโอ้ยีทุน
ก็ยังยืนนิ่งอยู่นะครับผม FC ครับ หลังจากที่ทานมันพืชให้ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ
น่าจะเปลี่ยนอาหารครับน่าจะเปลี่ยนอาหาร
ครับก็เป็นเพราะเปลี่ยนอาหารใช่ไหม ก่อน
น่าจะเปลี่ยนอาหารครับเพราะว่าแก ไม่เคยกินหญ้าหวานครับ
อ๋อ
แล้วก็สันนิษฐานแค่สันนิษฐานดู
ครับผม
ก็น่าจะ กินแบบรีบไปหน่อย
รีบ
รีบแล้วก็เปลี่ยนอาหารด้วยครับ
ครับผม
ประมาณนั้นเลยครับ
ก็ออกเดินมานี่เหมือนจะกระปรี้กระเป๋าก็อยู่ตรงนู้นเนาะ
ใช่ครับอยู่นี่อาจจะดูแบบ
ดูอาการนะ
ร่าเริง
ครับร่าเริงกว่าอยู่ตรงที่โรงพยาบาลนะครับผม
อยู่โรงพยาบาลเหมือนจะมี
ซึมๆอยากนอนเนาะ
<laughs> ผมอยากร้องไห้แล้ว
ตอนนี้เขามาอยู่ตรงนี้ก็เห็นเขาเล่นดินเล่นอะไรก็
ใช่ครับผมโอ้ผม
เหมือนเขากระปรี้กระเป๋าขึ้นมาเยอะเลยครับ FC
ก็เห็นแต่เรา ผมเคยไปช่วยเขา
อ๋อ
เห็นแต่คนอื่น
ครับผมอันนี้มาเจอของตีเนาะ
ก็วันนี้มาเจอกับ มาเจอตัวเองนี่ก็รู้สึก
ครับผม
นิดหน่อยครับ
ก็ยังว่าครับทุกคนครับถ้าเจอสถานการณ์นี้ก็ รู้สึกความรู้สึกก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม เขาก็พอได้เดินครับมันจะยาว
นี่ครับ มัดโซ่ยาว
ให้เขาออกเดินครับจะได้ลำไส้เขาจะได้ทำงานนะครับ FC ถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ก็จะมัดสั้นหน่อยครับ
นี่ครับ ใช่ครับ
ก็จะออกมามัดที่ป่าพอได้เขาได้เดินอ้อม ยืด เส้นยืดสายครับ ลำไส้ก็จะได้ทำงานครับผม เดินมาเมื่อกี้เนี่ยเหมือนไม่อยากเดินเลยเนาะ
ใช่ครับ เดินมาเมื่อกี้ ตอนไลฟ์สดควานขันไลฟ์สดก็เหมือนไม่อยากเดินเท่าไหร่
ครับ ควัน ครับ
แต่มาอยู่นี่ก็ คือแกเมื่อยครับ
ครับเมื่อย
ช่วงนี้แกเมื่อย
อยู่แล้วครับเพราะว่าไม่นอนแล้ว
ใช่ครับเมื่อย
กี่วัน 2 วันเนาะ
ใช่ครับ2 วัน2 วันนี้
2วันครับผม ก็ขอให้หายเร็วนะเนาะพลายสักใบเนาะสู้ๆนะ
ครับผม ขอบคุณมากๆครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ได้รับชมกันพอสมควรนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตอาการของพ่อพลายสักใบนะครับผม
ครับผม
คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องพลายทองเงินแล้วก็ช่องอะไรครับผม
ช่องคุยอาเจียงพลายแก้วสักใบครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
สำหรับคลิป
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ